ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับอ่าลิไอออนนะตัวนี้นะครับเป็นระบบ สาม เอส นะครับเป็นระบบ สาม เอส อ่าซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ ถามว่ามีใช้งานมานานยังมีใช้งานมานานแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ สามสองหกห้าศูนย์ นะครับแต่เป็นลิเธียมไอออนนะครับ เพราะปกติแล้วผมจะนำเสนอในรูปแบบของ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก็คือแพ็คนี้นะ เผื่อท่านไหนสงสัยว่าเอ๊ะ ลิเธียมไอออนขนาด สามสองหกห้าศูนย์ มีไหมมีนะครับ มีขนาดเดียวกันกับลิเธียมฟอสเฟต แต่เป็นระบบ สาม เอส นะครับนะ สาม เอส อ่าระบบแรงดันของเขาก็คือเรียกเป็นระบบ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ตัวนี้จะชาร์จเต็มที่ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ เพราะว่ามีท่านสมาชิกบางท่านนะใช้งานแบตเตอรี่พวกนี้อยู่นะแล้วก็สอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะจะต้องใช้แรงดันในการชาร์จเนี่ยเท่าที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นระบบ สาม เอส ของลิเธียมไอออนจะอยู่ที่ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ นะก็คือชาร์จเต็มที่ สี่จุดสอง โวลต์ต่อเซลล์นะซึ่งจะแตกต่างกันนะครับกับลิเธียมฟอสเฟตนะลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยจะชาร์จเต็มที่ สามจุดหก โวลต์ต่อเซลล์นะครับจะแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัว BMS นะครับจะแตกต่างกันด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อ BMS มาใส่เจ้าตัวแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงเป็นลำดับแรกนะครับ ซึ่งผมก็จะกล่าวถึงในทุกคลิปเลยว่าเราจะต้องเลือก BMS จากชนิดของแบตเตอรี่ก่อน ตัวนี้ก็เลือกเป็นลิเธียมไอออนตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกระบบแรงดันนะครับว่าเป็นระบบกี่ S นะถ้า สาม เอส ก็คือ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ แต่ชาร์จเต็มนะครับ ชาร์จเต็มจะเต็มอยู่ที่ สิบสองจุดหก โวลต์ ซึ่ง เจ้าตัวลิเธียมไอออนเนี่ยเป็นอะไรที่ผมก็ยังหลงรักเขานะ ในส่วนของแรงดันนะครับ ชอบใช้งานเพราะว่าเจ้าลิเธียมไอออนเนี่ยแรงดันแทบจะไม่ตกเลย ถ้าชาร์จเต็มที่ สี่จุดสอง ก็คือประมาณ สี่จุดสอง นะ สี่จุดหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หรือบางทีนะครับเต็ม สี่จุดสอง เลยนะแรงดันจะลดลงน้อยมากนะเมื่อเทียบกับเจ้าตัวลิเธียมฟอสเฟตนะครับนะหมายถึง แรงดันต่อเซลล์นะครับเมื่อชาร์จเสร็จนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้งานอยู่ก็คงจะจะรู้ดีนะครับนะแต่อายุการใช้งานรู้สึกว่าลิเธียมไอออนจะ ยังด้อยกว่าลิเธียมฟอสเฟตนะครับนะแต่ณปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีชนิดใหม่ๆออกมาแล้วนะครับนะมีการปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปนะครับนะแต่โดยเบื้องต้นแล้วก็คืออายุยังใช้งานยังน้อยกว่า โดยทั่วไปที่ผมเข้าไปดูก็คือประมาณ ห้าร้อย รอบนะแต่ถ้า พวกนี้ลิเธียมฟอสเฟตก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบนะ สองพัน ถึง สามพัน รอบอ่ะอันนั้นก็คือกล่าวทบทวนคร่าวๆนะครับเพราะว่าปกติแล้วไม่ใช่ลิเธียมไอออนนะเอาวันนี้นะครับก็จะมาทดสอบในส่วนของ เจ้าตัว BMS นะครับสำหรับท่านไหนที่สอบถามเข้ามาว่า มัน ช็อตมันตัดมันอะไรยังไงไหมเจ้าตัว BMS เพราะว่า ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น BMS นะครับเขาจะทำหน้าที่นะในสามส่วนสี่ส่วนหลักๆก็คือหนึ่งนะครับชาร์จแรงดันเกินมันตัดนะครับท่านไหนที่ใช้แรงดันเกินชาร์จเกินนะครับ BMS จะตัดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้านำไปใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ก็ต้องพิจารณากันหน่อยเพราะว่าระบบโซลาร์เซลล์บางทีถ้ามันไม่สามารถตั้งค่าได้เราชาร์จด้วย control charge ที่เป็นการชาร์จแบตเตอรี่ตะกั่วกรดของเดิมเนี่ย มันก็จะชาร์จอยู่ที่โวลต์ชาร์จอาจจะถึงขึ้นไปถึงสิบห้าโวลต์นะครับเพราะตัวนี้มันตัดตัดที่ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับชาร์จเต็มนะเพราะฉะนั้น ระบบโซลาร์เซลล์อาจจะล่มได้นะเพราะถ้าถ้าเราจะนำไปใช้ก็ควรที่จะมีการ ตรวจสอบ ในประเด็นตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าในระบบโซลาร์เซลล์ของผมเนี่ยจะเป็นระบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับนะ สี่ เอส นะครับนะตัวนี้ ไม่ได้ถูกนำไปใช้ในระบบโซลาร์เซลล์นะครับเนื่องจากระบบอาจจะล่มได้นะอ่ะ โอเคทีนี้ถ้าใช้งานปกติก็ สิบสองจุดหก แรงดันในการชาร์จนะครับส่วนกระแสในการชาร์จก็จะเกิดคำถามตามมาอีกว่า แบตเตอรี่แพ็คนี้ชาร์จด้วยกระแสสูงสุดเท่าไหร่นะครับได้สูงสุดเท่าไหร่คำว่าได้สูงสุดเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเช่นตัวนี้ชาร์จได้ หนึ่ง ซี หนึ่ง ซี ตัวนี้แบตเตอรี่ หก แอมป์นะครับต่อเซลล์นำมาต่ออนุกรมกันนะครับนะเป็นระบบ สาม เอส นะครับ สิบสอง โวลต์ หก แอมป์นะครับถ้าเรียกง่ายๆนะตัวนี้ก็ชาร์จได้ไม่เกิน หก แอมป์คำว่า หก แอมป์ในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราจะต้องชาร์จที่ หก แอมป์เท่านั้น การชาร์จแบตเตอรี่นะครับการชาร์จแบตเตอรี่ถ้าเวลาเราเพียงพอให้ชาร์จด้วยกระแสต่ำนะครับชาร์จด้วยกระแสต่ำเช่นเท่าไหร่นะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ ศูนย์จุดห้า ซี อย่างเงี้ยนะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม แอมป์นะครับซึ่งมันจะส่งผลดีก็คือแบตเตอรี่ของเราจะไม่ร้อนไม่อุ่นแต่ถามว่าสเปคของแบตเตอรี่มันทำได้ไหมมันทำได้นะครับมันทำได้นะพวกนี้เหมือนกันชาร์จได้ที่ หนึ่ง ซี หรือ ห้า แอมป์ ห้าถึงหก แอมป์นะครับนะแต่ถามว่าจำเป็นไหมต้องชาร์จที่ ห้า แอมป์ หก แอมป์แบตเตอรี่รับได้ครับชาร์จก็ปกตินะเพราะผม test ผมทดสอบแล้วนะครับชาร์จได้ปกติแต่ว่า จากที่ผมทดสอบนะ เนื่องจากว่าชาร์จที่กระแสสูงเนี่ย การ balance นะครับถ้า BMS ของเราไม่ดีพอหรือไม่ได้ติดตั้ง Active Balance เสริมเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการ overcharge นะในเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเพราะนั้นเราก็หลีกเลี่ยงได้เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงถ้าเราไม่รีบจนเกินไปเราก็ชาร์จที่กระแสต่ำนะครับนะในการชาร์จแบตเตอรี่ จากการใช้งานเกือบจะทุกชนิดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ชาร์จด้วยกระแสต่ำจะเป็นผลดี ทั้งต่อแบตเตอรี่และก็อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ การใช้งานนะครับช็อตตัดไหม นะช็อตตัดไหมนะครับแล้วถ้าเกิด BMS มันตัดเราจะ reset ยังไงนะครับเราจะ reset BMS ยังไงก็มีลักษณะคล้ายกันนะครับกับเจ้าตัว BMS ไม่ว่าจะเป็นของลิเธียมฟอสเฟตนะครับที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะวันนี้มาเป็นลิเธียมไอออนนะมา test มาทดสอบกันซึ่งการ test การทดสอบนะครับผมจะใช้โหลดที่เป็นหลอดไฟนะครับไฟหน้ารถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์เรานี่แหละง่ายๆนะครับสามสิบห้า วัตต์สองหลอดนะครับขนานกันอยู่นะก็ต่อเข้าไปนะหลอดไฟก็ติดก็ใช้งานได้ธรรมดาปกติทั่วไปเดี๋ยววัดกระแสให้ดูด้วยนะครับ ได้รู้ว่า test ที่กระแสเท่าไหร่นะครับ กระแสก็อยู่ที่ สามจุดสาม แอมป์นะครับ สามจุดสาม แอมป์นะครับตัวนี้นะ test ให้ดูคร่าวๆ สามจุดสาม แอมป์ อ่าโอเคทีนี้อันนี้ก็คือใช้งานปกตินะครับใช้งานปกติอ่ะเดี๋ยวขอเอาออกก่อนเดี๋ยวมันจะอ่า ไม่สายนะครับอ่ะอันนี้คือใช้งานปกติเสร็จแล้วทีนี้อ่ะมีบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะอ่าการใช้งานเนี่ย นะถ้าเกิดว่า อ่ามันเกิดความผิดปกติไม่ว่าจะเป็นโหลดช็อตนะหรือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับผมก็จะ test จะทดสอบให้ดูนะครับจะใช้กุญแจนี่แหละนะครับทำการลัดวงจรซึ่งการลัดวงจรเนี่ย นะ ผมจะขอ test ทดสอบแบบ ที่เคย test เคยทดสอบก็แล้วกันนะครับนะก็คือช็อตที่ขั้วบวกลบของ BMS เป็นขั้วจ่ายไฟออกนะครับก็คือที่ P บวกแล้วก็ P ลบนะครับตรงนี้ช็อตค้างเลยนะครับ นะนี่เขาตัดไปแล้วนะครับช็อตค้างเลยนะตอนนี้ก็ช็อตค้างจะเห็นว่า BMS เนี่ยได้ทำการตัดการทำงานไปแล้วเสร็จแล้วนะครับถ้าเป็น ระบบที่ไม่ได้ต่ออะไรทิ้งไว้ซึ่งอยากจะให้ BMS เนี่ยกลับมาทำงานได้ตอนนี้ช็อต แตะเล่นได้เลยนะครับตรงนี้นะ แตะค้างได้เลยนะครับนะเพราะว่า BMS ตัดการทำงานไปแล้วนี่คือข้อดีของ BMS นะครับข้อ ข้อดีของเขานะครับนะเรารู้ไปแล้วทีนี้จะ reset การทำงานนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดนะไม่มีอะไรซับซ้อนก็แค่ลอยโหลดออกนะครับแล้วก็ต่อเข้าไปใหม่ BMS ก็จะสั่งจ่ายไฟมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับวิธีที่สอง นะครับช็อตโหลดแล้วนะครับช็อตโหลดแล้ววิธีที่สองนะครับให้หาโลหะหรือสายไฟหรืออะไรก็ตามนะมาต่อ จ้ำระหว่างจุด P ลบ แล้วก็ B ลบเข้าหากันนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปลอยโหลดนะคำว่าลอยโหลดในที่นี้ในระบบก็โหลดก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าเราอาจจะสับเบรกเกอร์นะขึ้นสับลงแล้วสับขึ้นนะครับเจ้าตัว BMS เนี่ยก็จะสั่งจ่ายไฟหรือถ้าเราขี้เกียจไปยุ่งกับระบบเราทำสวิตช์เล็กๆสักตัวหนึ่งมาต่อระหว่าง P ลบกับ B ลบแล้วก็ P ลบนะครับในที่นี้ผมจะใช้ลวดตัวนำตัวนี้นะครับแตะนะครับเชื่อมต่อเข้าหากันแค่แตะนะครับนะแค่นี้นะครับมันก็จะสั่งจ่ายไฟได้แล้วนะไม่ว่าจะเป็น BMS ของลิเธียมฟอสเฟตหรือลิเธียมไอออนก็ตามนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช็อตโหลดนะครับ อย่าแตะแตะปล่อยนะครับมีโอกาสที่ MOSFET จะระเบิดนะครับ ช็อตค้างเลยนะครับ ซึ่งการช็อตค้างเนี่ยถ้าเป็น BMS ที่ ที่ตัวโตๆหน่อยนะครับนะมันอาจจะ แตกต่างออกไปนะครับเช่นมอด บอร์ด BMS ขนาดหนึ่งร้อยแอมป์อย่างเนี้ยนะครับแล้วนำมาทดสอบกับแบตเตอรี่แพ็คเล็กอย่างนี้อาจจะมีอะไรที่แตกต่างออกไปอีกนะครับนะก็ยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบทดลองนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาทดสอบทดลองนะตัวนี้ผมได้ทำการ test ก่อนที่จะมาทำการสาธิตให้ดูตรงนี้แล้วว่ามันไม่เกิด อันตรายนะครับมันไม่ส่งผลเสียต่อระบบนะผมถึงมานำเสนอในลักษณะแบบนี้บางท่านคิดว่ามันเป็นการล้อเล่นลองของอะไรประมาณนี้ก็อย่าให้คิดในลักษณะแบบนั้นนะครับอันนี้ทดสอบทดลองเพื่อให้เห็นว่าถ้าระบบมัน ใช้แล้วมันมีปัญหานะครับเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับนะทีนี้ก็ทำการลัดวงจรระหว่าง P ลบกับ B ลบเข้าหากันนะครับดูดีๆนะครับ P ลบกับ B ลบเข้าหากันใช้สายลวดตัวนำหรืออะไรก็ได้ในที่นี้ผมใช้ตะกั่วนะครับตะกั่วตัวนี้นะครับแค่แตะลงไปนะครับนะแค่นี้นะก็จะเป็นการสั่งจ่ายไฟได้แล้วซึ่งนะครับการ reset ในลักษณะแบบนี้มันเสี่ยงมันอันตรายใช่ไหมเวลาเราต่อใช้งานระบบจริงหรือคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอาจจะไปช็อตนะไปลัดวงจรผิดที่ทำให้วงจรเกิดความเสียหายได้ เรานะครับซึ่งเป็นช่างนะหรือผู้ประกอบแบตเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาในการ reset อย่างนี้อย่างไรนะครับแค่ให้ผู้ใช้งานนี่กดที่ปุ่มกดที่สวิตช์เราก็ต่อนะครับสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับนะหรือหรือง่ายสุดนะครับสวิตช์ออดนั่นเองนะสวิตช์ออดออดหน้าบ้านนะเราไปซื้อมาลักษณะแบบนี้นะครับนะแล้วก็เอามาต่อสองขานะครับโดยที่ไม่ต้องดูขั้วนะสวิตช์อ่าต่อสองขาขาหนึ่งต่อกับ P ลบขาหนึ่งต่อกับ B ลบนะครับตำแหน่งนี้นะ นะ P ลบ นะครับแล้วก็ B ลบนะครับของบอร์ด BMS ไม่ว่าจะเป็น BMS แบบ กี่แอมป์ก็ตามหรือแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตหรือลิเธียมไอออนก็ตามนะครับนะจะต่อในลักษณะเดียวกันนะครับในลักษณะแบบนี้นะก็คลิปนี้คงจะ เป็นการอธิบายแบบละเอียดที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผมทำมาว่าเราจะ reset ยังไงนะครับนะเราจะ reset ยังไง reset ได้สองวิธีนะครับเราจะลอยโหลดออกโดยการสับเบรกเกอร์ลงนะครับสับคัตเอาท์ลงแล้วก็โยกขึ้นนะครับหรือจะช็อตขั้ว P ลบและก็ B ลบเข้าหากันขึ้นอยู่กับความสะดวกในการต่อใช้งานนะครับ ในการ reset นะครับในการ reset แบบแรกนะครับมีเงื่อนไขอยู่ว่า เราจะต้องไม่มีอะไรต่ออยู่ที่ output เลยนะครับในกรณีที่ลอยโหลดนะครับนะเครื่องใช้ไฟฟ้านะจะต้องไม่มีอะไรต่ออยู่ไม่ว่าจะเป็นหลอด แอล อี ดี เล็กๆนะกินกระแสน้อยๆตามที่ผมทดสอบหรือโมดูลโวลต์มิเตอร์วัดแรงดันนะครับถ้าหากมีอะไรต่ออยู่ output เนี่ยนะ BMS จะยังถือว่าจุดช็อตจุดที่มีปัญหาเนี่ยเรายังไม่เคลียร์นะครับเขาจะไม่สั่งจ่ายไฟนะครับเท่าที่ผมทดสอบนะครับเท่าที่ผมทดสอบนะอ่าก็มาแชร์ประสบการณ์กันตรงนี้ครับแต่ละบอร์ดอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่เพื่อความชัวร์นะครับเราก็ต้องลอยโหลดออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออย่ามีอะไรต่ออยู่หรือถ้าง่ายสุดนะครับ หรือถ้าง่ายสุดนะเราก็ทำการลัดวงจรระหว่าง B ลบแล้วก็ P ลบนะครับง่ายๆอย่างนี้ นะโอเคนะครับ